สวัสดีครับอยู่ในเกม Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมมาสร้าง โรงตีเหล็กแถวๆนี้กันนะครับใครชอบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยครับในการทำคลิปต่อ จากคำแล้วก็เริ่มไปเลย Let's go รอไปหนึ่งนะครับ เริ่มกันเลย อาหารก็ยังอยู่กินไปหนึ่ง เริ่มสร้างกันเลย โอเค เก็บของไว้เลยครับ เก็บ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 ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บของเก็บของ เก็บก่อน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  ฮะ ไม้โอ๊กไม่มีหมดเลย ต้องหาไม้โอ๊กเป็นเลยนะครับ ขอลาหน่อยนะครับ เอ๊ะ ไปกันเลย ขอเก็บอาหารไปเลยครับ อาหาร มาแวะที่ หมู่บ้านนี้กันนะครับ ก็เดินเดิน อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพของทุกท่านดีๆด้วยนะครับขอบคุณครับ และมีรายการทำคลิปต่อด้วยครับ ขอบคุณครับก็เริ่มเลย แล้วก็มีคนเยอะหน่อยนะครับ มากับไม้ก่อนนะครับ เริ่มกันเลย ไปไปไปเริ่มเลย Let's go ไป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  เริ่มเลย กับไม้โอ๊กดีกว่าครับผม กัดไม้เลย กัดกัดกัด เนื้อกับไม้ก่อนนะครับ จึบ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  แล้วก็กัดนี้ก่อนนะครับจึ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 บ ได้แล้วไม้เยอะๆก็กางไม้อีกเยอะเลยครับตัดทำ โลกี้เหล็กนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้า ต่อเลยจึบจึบจึบ แล้วต่ออีกต่ออีก จับไม่แล้วเหรอ เป็นเนินก่อเป็นเนิน โอเค ขอไปนอนเป็นเนินนอนเป็นเนิน ขอยืมเตียงหน่อยนะครับขอยืม หน่อยยืมเตียงนอน ขอยืมหน่อยนะครับ ขอยืมหน่อย อย่าแหละนะ อย่าแหละครับ เตียงนอนอยู่ไหนโอ้ยไม่มี อ่ะขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยขอยืม แกนอนนอน ขอราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีวันเช้า เริ่มกันเลยต่อกับไม้ก่อน นะครับผมมีดาบไม้มอดอยู่ เริ่มไปเลย เริ่มเลย ไม่ฆ่าสัตว์นะ เดี๋ยวซีซั่นหน้าก็ หาเนื้อกินกันนะครับ กดขึ้นไปขึ้นขึ้น กินอาหารเช้าไปหนึ่ง กิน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 อร่อย แล้วก็ไปเลย เริ่ม โอ้มีหาไม้ก่อนหาไม้ก่อนไม้อยู่นี่เอาเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ ทำฟาร์มไม้ครับ ทำฟาร์มไม้ตรงนี้ก่อนครับ แถวหมู่บ้าน แล้วก็เริ่มก่อกับไม้ก่อนนะครับ กัดเลยจึ๊บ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 เออ เออเออ โอ้ยนานอ่ะ เป็นเลยนะครับ เราเป็นหนึ่ง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เออ พูดเอาไม้มาไม่ได้เอาไม้ เอาไม้มา เอ้ย อย่าขยับ เลื่อนไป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  ฮะ กลับไม้ก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็คือ ข้ามก่อนนะครับ ต่อไป ทำโรงกีเด็กกันนะครับ โอ้ยเก็บเอา ไปไปเลย เริ่มเลย Ready go ไปไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปเลยเก็บของเป็นเอาของในกรอบไปเลย เริ่มสร้างกันเลยครับผม เยโก เริ่ม ขยายพื้นที่ไปเลยครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ก็ก่อ ต้องขยายข้างบนไปนะครับ กังวลนี้เล็กแคบมาก ขุดออกไปหนึ่ง ขุดออกก่อนครับ ไปแป๊บหนึ่งนะ ขุดเลยออกขุดออกก่อนนะครับ เริ่มเลยเริ่มการสร้างกันเลยครับ วางวางไว้วางวาง สูงวางแค่นี้ป่าครับ เอาถังน้ำมา ถังน้ำอยู่ไหน น้ำ โอ้ยถังน้ำอ่ะ เฮ้ย ที่เดินก็ไม่ยังไม่แก่ จึ๊บจึ๊บ วางเอาน้ำมา อุดเป็นเนนครับจึ๊บจึ๊บ ถึงว่าใช้ตรงนี้ว่าครับ จึ๊บจึ๊บ และอีกอันโอ้ย ตัวเกี้ย มานี่ครับ และอีกอันหนึ่งวางว่า ก่อตรงนี้ มาครับก่อตรงนี้เลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วจึ๊บ ขอขุดดินที่เกาะก่อน ขุดหินไปเน้น ขุดออกก่อนนะครับ เราไปเน้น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  ขุดออกก่อนนะครับ โอ้ย เริ่มคอหายแล้วจะหายแกยังหายแล้ว เร็วๆ เอาไม่มา หรือเอากำแพงอะไรดีนะ หลังคา หลังคาดี มาอากาเซียดีกว่า ฮะ เริ่มค้างเลย เจ็บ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  เอามาเอามาเอามาให้หมดเอามาให้หมด โอเค วางแสลบ จึ๊บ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  ก่อนเลยก็วางบล็อกกันจึ๊บ เออ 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 เดี๋ยวจมน้ำไปเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เออ เอามาสลับ จึ๊บ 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 วาง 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 ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นข้างบนไปเลยนะครับ กดกดกด โอ้ยกี่หัว ขุดออกก่อนครับตรงเนี้ย ขุดนี้ออกด้วยเหมือนกันได้คือออกมาเอาเอา ออกไปเลยครับผม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ เออเออเออ มีคัน ค่อยเก็บก็เดี๋ยวก็ขุดครับ ก็วางบล็อกไปเลยครับ เก็บ ก็เรื่อยๆจึ๊บจึ๊บ แล้วแหละ จึ๊บ อย่าเอาเหล็ก วางกรอบไปเรื่อยครับ วางวางวาง วางก่อนนะครับ จึ๊บจึ๊บเอ๊ะ เดี๋ยวก็แกง เดี๋ยวค่อยก็แกงนะครับ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ วาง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  วางวางวางเป็นไงครับจึ๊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 บ เอ้ยอยากวางตรงนี้ สูงวางตรงนี้ วางก่อนเลยครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  เริ่มดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ทำกำแพงก่อนนะครับ เราไปเนน วางไม้นิดหน่อย ต้องเขาก็ด้วยครับ กดเอามาเอามา ถ้าอยากมาเล่นด้วยก็เข้ามาได้ครับรับฟรีทุกคนเลย กดออกก็ จึ๊บเอามาเอามา จุดเก่าเก่าไปเลยครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค เดี๋ยวพี่เอดีก็จะได้ได้แล้วนะครับ มาดูได้ดูเลยนะครับ เราไปเนน ปัดเข้าไปเนน แล้วก็ตรงนี้ แล้วขุดตรงนี้ไปเนน ขุดออกเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ขุดออก ก็แกงเป็นเลยนะครับ โอเค จึ๊บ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  เริ่มดีขึ้นนิดๆหน่อยๆครับจึ๊บจึ๊บ วันนี้นะครับ เราเป็นเนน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 ขอเขียนวิเป็นเนนก่อนนะครับ เคลียร์ออกก่อน นี่ด้วย แล้วก็ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากับคลิปหน้าเดี๋ยวกับแต่ ลงกี่เด็กนะครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์มาเยอะๆด้วยครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ